สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะพาไปเที่ยวหลีเป๊ะกันนะคะ ขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง ไปลงที่หาดใหญ่ แล้วเราก็ต่อรถตู้จากหาดใหญ่ไปสตูล ไปท่าเรือปากบาลา อำเภอละงู จังหวัดสตูลนะคะ นี่เราก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทข้ามไปหลีเป๊ะกัน ใช้เวลาจากปากบาราไปสปีด เอ้ย ไปที่เกาะหลีเป๊ะนี่ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง อันนี้ก็ไปกัน ยี่สิบสอง คนนะคะ อันนี้เป็นที่พักนะคะ เป็นบันดายารีสอร์ท ก็ถือว่าโอเคอะค่ะ ทริปนี้ไปเจอในกลุ่มของคุณหมอพรทิพย์ด้วยนะเนี่ย พักที่เดียวกันเลย ทริปคล้ายๆกัน พอเราไปถึงบ่ายๆ เราก็พักผ่อนกันนิดหน่อย พอสักพักก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันมาออกมาถ่ายรูป ช่วงที่เราไปเนี่ยเดือนปลายเดือนตุลา ก็จะมีฝนด้วยอะค่ะ ภาพก็เลยจะมีอึมครึมหน่อย ฝนตกไปปล่อยๆ ตกไม่หนัก ตกไปปล่อยแล้วก็หยุด ไปปล่อยแล้วก็หยุด สาวๆก็ถ่ายรูปกัน อันนี้เป็น เป็นแก๊ง เดอะแก๊งเพื่อนสมัยเรียนมัธยมนะคะ สตรีนครสวรรค์ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Tungting Family ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้นะคะ จะได้มีคลิปสนุกสนุกมาให้ชมกันเรื่อยๆถ่ายรูปชายหาดแล้วเราก็มาถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำของรีสอร์ทนะคะ เราเก็บภาพกัน เสร็จแล้วพอช่วงเย็นแล้วก็ไปจะไปเดินหาอาหารเย็นทานกันไปเดินเล่นกัน ที่ถนนคนเดินก็มีร้านขายของเยอะแยะมากมายค่ะ ถ้า ถ้าช่วงที่แบบนักท่องเที่ยวเยอะๆ อันนี้เป็นร้านโรตีชาชักนะคะ ก็อร่อยดี ถ้าช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ย น่าจะแบบ แทบจะไม่มีที่เดินมั้งอะค่ะ พอดีช่วงที่เราไปมันปลายปี ปลายเดือนตุลาก็จะใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่ ตามร้านอาหารก็จะประดับไฟกันนิดๆหน่อยๆ มีแต่คนไทย ก็สนุกไปอีกแบบ พอตอนเช้าเราก็ทานอาหารเช้ากันก็เตรียมตัว เตรียมตัวที่จะ ไปดำน้ำ ดูปะการังกัน เนี่ยเสียดายอ่ะก่อนที่ จะออกเดินทางอ่ะติ๋งก็สั่ง กล้องถ่ายรูปใต้น้ำ กล้อง action camera แต่มาไม่ทันนะคะ มันมาเอาวันที่เราเดินทางก็เลยอดเลยไม่มีภาพ ใต้น้ำสวยๆมาให้เพื่อนๆชมกัน ทานข้าวเสร็จก็มาถ่ายรูปกลุ่มกันซะหน่อยนะคะ อ่าเสร็จถ่ายรูปเสร็จก็มาขึ้นเรือกัน เรือก็จะประมาณลำละประมาณสิบคนนะคะสิบคนสิบเอ็ดคน ก็ไปกันสองลำ เราก็แวะถ่ายรูปที่เกาะหินงามกัน หินเขาเกลี้ยงดีนะคะ แต่รองเท้าถ้าจะไปเที่ยวเดินชายหาดน่ะ รองเท้าที่ติ๋งใส่เนี่ยดีมากเลยนะ ใส่ทั้งเปียกทั้งไม่เปียกเดินได้หมดเลยอะ ถ้าใส่รองเท้าแตะบางทีก็ไม่สะดวก อันนี้คือเป็นรองเท้าเดินชายหาดโดยเฉพาะเลย คู่ละสามร้อย ทานน้ำไปแก้วหนึ่งรูปยังไม่หมดเลยเกาะหินงาม อ้าว ขึ้นเรือละ ไปต่อ ก็จะเริ่มลงน้ำกันแล้วค่ะ นี่พยูนลงน้ำกันแล้ว พยูนเต็มเรือ เต็มเรือเลยเนี่ย สองลำ ทะเลสวยมากนะคะ ช่วงนี้ธรรมชาติฟื้นฟู เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี ธรรมชาติเขาก็จะฟื้นฟูตัวเขาเองอะ น้ำจะใสมาก ชายหาดก็ขาวสะอาดสวยงาม อันนี้นี่เป็นบริการของทางเรือนะคะ พอเราไปดำน้ำเหนื่อยๆ เขาก็มีสับปะรดให้ทาน หั่นให้ด้วย มีแตงโมให้ทาน แหม น่ารักจริงๆ บริการนักท่องเที่ยวดีมากอืมเนี่ยฝนก็ลงบ้างประปราย เนี่ยเราก็ไป อันนี้เกาะอะไรไม่รู้ว่าถึงจำไม่ได้ ไปนั่งกินอาหารกลางวันกัน พอบ่ายแก่ๆก็กลับมาเล่นน้ำที่ สระว่ายน้ำของรีสอร์ทกัน เมาท์มอยกัน เขามีบาร์ให้สั่งเครื่องดื่มด้วยนะคะ ก็สั่งเครื่องดื่มกัน ก็เป็นทริปที่สนุกทริปหนึ่งนะคะ กับเพื่อนๆ ได้ปล่อยแก่ พอ หาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำแล้วตอนเย็นเราก็เดิน ไปเที่ยวอีก ถนนคนเดินไปหาอะไรกินไปเดินเล่น ก็ได้ ความสนุก เยอะแยะมากมายนะคะ ยังไงก็ เป็นสถานที่ที่แนะนำให้เพื่อนๆไป ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ไปกับเดอะแก๊ง มันสนุกมากเลยค่ะ ได้หัวเราะได้อะไรกัน มันต่ออายุไปได้อีกเยอะ ยังไงก็หาโอกาสไปเที่ยวกันนะคะ อ่าก็ตอนเช้า เราก็ทานอาหารเขามีเสื้อทีมด้วยนะคะ เจ๊เพชรค่ะ เจ๊เพชรเป็นคนจัดเสื้อทีม ทานอาหารเช้าเสร็จเราก็เดินเพื่อที่จะมาขึ้น เรือสปีดโบ๊ทกลับ ฝั่ง ที่ ท่าเรือ ปากบารา แล้วก็นั่งรถตู้กลับ หาดใหญ่ ไม่วายที่จะถ่ายรูป